เดียวเพลง จะกินนมไหม เพลงเดียวทีเดียว ทีเดียวแล้วให้กินแล้ว เร็ว หนึ่ง สองสาม เพลงอะไรโกอะไร เร็วโกอะไร เอาแม่เร็ว งั้นไปแล้ว เพลงอะไร เอาแม่ งั้นไม่ต้องกินนมแล้ว เพลงอะไรบอกสิ เพลงอะไร เพลงอะไรอ่ะมาลองฟังอยู่
ไม่เหมือนกัน
ทำไมไม่รู้อ่ะป๊าป๊าเพิ่งสอนไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้เป็นเป็นอะไรไม่รู้
<laughs> ลูกโป่งออกจากจมูกอ่ะ